แย่แล้วก็เดินกลับไปนั่งที่บอกไม่ได้ เอากลับมา โอ้ยจะมาแล้ว <coughs> ไปถึงไหนแล้วอันมาบอกกันแน่มาคุยกันแน่ ปล่อยให้นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวคือผีบ้า บ้าอีหลีเลยมาตากผ้า เอามาวางผ้าไว้ เพราะไม่งั้นก็อู้สีม่วง อันนี้ก็สีม่วงสวยจังเลย มาตากผ้า <coughs> ข้างในถ้าเกิดมันตกกินเวลาหิว หลานๆก็เป็นห่วงนี่เลย <laughs> กลัวเหนื่อย ทำงานเยอะจริงๆวันนี้ทำแบบไม่รู้เรื่องเลย สุดารัตน์เดชขุนขุนเดชหรือเดชขุนตาไม่ได้ใส่แว่นเนี่ยแบบนี้ โอ้ย ทีนี้เนียงนัดจิตมั่นไปแล้วมั้งไม่มีใครอยู่แล้วหรืออยู่แต่ฟามิงโก้ กับสองคน มาที่ สวัสดีค่ะ คุณชุติการ ฝนตกไหมเพื่อน โอ้ยเธอมันตกทั้งวันฉันซักผ้าตาก ล้มแน่ๆสนอกก็เลยไม่เอาไป ก็เลยไม่ได้ต้องเอาไปเลย ก็เลยเดินเอา เดินเอาแบบง่าย อ๋อ มันจะออก อันนี้ใช่ไหม มันจะออกไปใช่ไหม ท่านผู้ชม สวัสดีนะคะ สวัสดีสิ่งที่ดีๆ ที่มอบให้ เข้ามาดูมาชม ทำไมล่ะลูก หืม ทำไมล่ะ
ไม่ชอบใครทั้งนั้นเลย
โอ้ไม่ชอบแล้วนะพี่ฮวกนะ ให้พี่ยายเห็นบ่ เก่งดิ เขากินยาเก่งเนี่ยเดี๋ยวนี้
ผมอยู่ว่าต้องคิด
ขมอยู่นิดนึง ไม่มีแม่ นี่ครูหนิงนี่ มินเนนอะไรนี่ มินนีน อะไร ว่า ไอ้สิ่งที่ทำไปเนี่ย มันจะงอกเงยออกมาเป็นผลประโยชน์อะไรบ้าง ทั้งงอกทั้งเงยทั้ง ที่เหนื่อยไปเนี่ยเหนื่อย เหนื่อยจนแบบว่าน้องฟ้าจะกินข้าวอีกไหมลูก ฮะ ไม่ นิ้วโป้งบ้างหัวใจมั่ง คำพูดมั่ง เดี๋ยวเซสชั่นหมดอายุอีกหรือไม่รู้มันหมดเพราะอะไรมึงไปเต้นเปิดเพลงเต้นอยู่คนเดียวนะ เอาแต่ มีเพลงเต้นมีอะไรทำมันไม่มีเด็กยุ่งวุ่นวาย
ต้องกลัว
สองขวดเอาอีกขวดนึงไม่ได้ไม่ได้อันยาแก้ไข้เดี๋ยวเผื่อไม่สบายตัวร้อนจะได้ดักไว้เลย ดูสิ แม่ก็กินต่อให้หมด เย็นคอชื่นใจจังเลยไปเก็บยาเข้าไปเก็บก่อนลูกไป เมื่อกี้เนี่ย น่าจะ ตามคนหรืออะไรสักอย่างอะไม่เป็นไรแล้วทีนี้หมดไอ้นิดๆหน่อยๆที่เข้าไปดู แต่ถ้าเข้ามาดูในไลฟ์สดมาคุยมาพูดมาอะไรเนี่ยมันจะได้เยอะ มันจะนานหน่อย มันก็จะทำมีคนโทรเข้ามา เอ้า ไอ้นี่หลุด session หมดอายุพะนะ เอ้า มันเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้ช่อง เพราะฉะนั้นแล้ว การทำกฎระเบียบอะไรของเราเนี่ย เราก็ยังไม่ได้เข้าไปดูหมดนะ พยายามจะเข้าไปดูหมดอยู่ว่า มันมีกฎระเบียบอะไร เอากรรไกรไปหาตัดเล็บให้ลูกก่อนพรุ่งนี้เอาก็ไม้บรรทัดลูกหนูไม้บรรทัดหนูเอาใส่กระเป๋าแล้วหนูกลับไปหาไม้บรรทัดที่โรงเรียนนะหายบอกเราไปตามเก็บไอ้นี่มากกว่า ตามเก็บที่เขาคอมเมนต์ไว้ <coughs> เราคอมเมนต์ไม่หมดอย่างเงี้ยไอ้ช่วงนี้เพื่อนรู้สึกก็จะมาเยอะแล้วเราต้องเข้าไปตอบพ่อแม่ลูก เราก็ตามไปดูเขา ตามไปดูเสร็จแล้วก็ เป็นไงเนาะ <coughs> คุณยายอ๋อยสบายดีป่ะเนาะ โอ้ย เก็บข้าวเก็บของก่อน พอลุงพลังพักพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแต่เช้า น้องฟ้าสระผมยังลูกหืม เอายังไม่สระเหรอตั้งแต่เช้านี่ต่อ มันก็ได้เวลาไปใช่ไหม <coughs> อย่างนี้น่าจะดีเนาะ <coughs> หรือเขากลัวนี่เขาปิดกั้นไม่ให้เราไลฟ์ <coughs> โอ้ขวดหนึ่งแล้วก็ยาแก้ไข้ด้วย กินให้มันหมดไปเลย แล้วก็ไม่ต้องกินอีก หายไปเลย ไปเอาอีก2 ขวดมา
เออสอง
ใช่ใช่จะยกมาเลย
เทตั้งบ้านเลย
ไปเถอะเปิดเทหน้าบ้านก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วแม่จะลงไลฟ์แล้วทีเนี้ย ลงไลฟ์แล้วนะคะด้วยแล้วไอ้ตัวเล็กยุ่งด้วย แล้วงานบ้านยุ่งด้วย แล้วก็ฝนตก จะทำอะไรก็ไม่ได้ทำจะไปไหนก็ไม่ได้ไป จะทำอะไรสักอย่างก็ไม่ประสบผล ที่ให้คำการอุปการะคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเอาไปได้ น้องฟ้าไปได้ลูกอ่ะเอาไปคันคออีกแล้วพอมืดมาน้องฟ้า ทำไมเป็นอย่างนี้ <coughs> ไม่ได้ไปซื้อมะนาวเลย ไม่ได้ไปสวนอันนานาถึงหอ แล้วก็แดดเปรี้ยงๆสักชั่วโมง ตากผ้าให้แห้ง ก็จะตามอีกวันนี้วันที่17เขาบอกว่ามันจะตกถึงวันที่27น้องฟ้าสีอ่ะ สีได้เหลาอยู่ไหม สีตัวเองอ่ะแหลมอยู่ไหม หวกไปเลยเนาะ ไม่ต้องไปสนใจเขาก็ได้ ก็ไม่ต้องเป็นเพื่อนเขาไง แม่ก็ลบทิ้งไปหลายทีแล้ว ไม่อากาศหนาวๆโอ้ย ดำเนินการต่อไปโดนนิดโดนหน่อยก็ไปแล้วเนาะกล้องก็ได้ อันนี้ไปเก็บด้วย อันนี้ไปเทก่อน อ่ะ อันนี้ไปเท อันนี้ไปล้าง
ปวด
<laughs> ไม่บ้าก็บ้าแล้ว นั่งคุยอยู่ผู้เดียว อันคุยเพื่อที่จะเอาเวลา คุยที่ถ้ามีเพื่อนมาคุยมันก็จะได้เพลินๆโต้กันตอบได้อะไรมากมาย ได้แต่เพื่อน <laughs> ได้แต่เพื่อนกลับมา เพื่อนก็เดี๋ยวเขาก็คงมาหาเราอีกแหละ เพราะว่าเราไปเยี่ยมเยี่ยมทิ้งไว้ ให้รู้ โอ้ย อยากจะดู อยากจะเข้าไปดูทุกห้องเลย <laughs> เข้าไปส่งแม่ <laughs> ลูกก็ไม่ได้ดูแล ดูแต่ไอ้เฟซ ดูแต่อันรีว ดูไปดูมา ชุดนักเรียนน้องฟ้าเพิ่งได้มาตากวันนี้ โคราชตกอย่างแรงเลย ใช่ มันก็ไม่แรงมากนะเธอ แต่ว่าแรง แรงแบบว่าเพื่อ <coughs> ไอ้นู่นก็ไม่ได้ทำ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ทำ ทำเสร็จแล้วหม้อข้าวไหม้แน่ ไอ้นู่นพ้นแล้วก็มานั่งเฉย นึกว่าเจ้าของผ่านติบัดนี้เอ้ย มันผ่านแต่บางทีได้เอิ้นมา เอ้า มันคือผิดหมด ไป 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 ไปทำ โอ้ย ลืม นั่นดอก เลยต้องมาไลฟ์ใหม่ เซสชั่นหมดอายุพะนะ เจอหมดอายุเจ็ดแปดเทื่อ มื้อนี้สามเทื่อ ไปกดผอม แม่ตาบอกวิกซี่ผอมคอยาวเลย เด็กป่วยกันเยอะค่ะช่วงเนี้ย ไข้หวัดกำลังระบาด โอ้ย ไอปิดปากด้วยลูก อ้าปาก หือ ประตูแขนโดนอะไรโดน ก็จะไม่เกี่ยวอะไรกับมันหรอก ใครมานั่น โอเค อ่ะ พอ เทนโซพาสนะ ชื่อเต็ม ชื่อจริงเขาจะชื่อเทนโซพาส ถ้าภาษาเรียก ภาษาบ้านๆ เขาก็เรียกพลาสเตอร์ยา เพียงแต่ว่าพรุ่งนี้ฝนอย่าตกเด้อ แน่ๆๆๆ อยู่ซื่อ พรุ่งนี้ฝนอย่าตกเด้อ สันดอก ถ้าตกก็เป็นได้ผลประโยชน์ทางโน้นหลายช่อง แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ไลฟ์ ไลฟ์เข้าไปเมื่อกี้ เราว่าประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ไม่ถึง คนโทร ซื้อยามากินเลย ไปหาหมอก็ไม่ได้เสียตังค์เสียอะไร แต่เสียเวลา ก็เลยไม่เอาอะไรดีกว่า ก็เลยซื้อยา พอเข้ามาหลุด พอหลุดแบบเซสชั่นหมดอายุพะสั้น เอ้า โอ้ย อะไรของเขาเนี่ย ก็เลยว่าอย่างนี้อยู่ ที่มันผ่านแล้ว มันผ่านไปได้ดีๆ เราก็เก็บไว้ อันไหนเป็นต้นฉบับน้อย ต้องถึงหอ แล้วก็แดดเปรี้ยงๆ สักชั่วโมง ตากผ้าให้แห้ง ก็จะตามอีก วันนี้วันที่ 17 เขาบอกว่ามันจะตกถึงวันที่ 27 ไลฟ์ไปรอบนึงแล้ว มันหลุด <laughs> มันหลุดแล้ว เซสชั่น อยู่ๆ คนโทรเข้ามา มันเลย มาเลย พี่น้อง อันอยู่ผู้เดียวดึกแล้ว บ่มีผู้ใดเข้ามาบ่ ย่านกันยังไงเนาะ การรับชมต่างๆ นโยบายการสร้างรายได้ของเนื้อหามั่ง สาเหตุต่างๆ ที่ล้มแน่ๆ สนอกก็เลยไม่เอาไป ก็เลยไม่ได้ต้องเอาไปเลย ก็เลยเดินเอา เดินเอาแบบง่าย ไว้ข้างในแล้วจ้ะ ถ้าไม่ยกก็ไม่ได้อีก <coughs> อยู่ข้างนอก ฝนจะตกหนักไหม เดี๋ยวต้องแอบดูฝนก่อน ถ้าฝนตกหนักก็จะเอาราวเข้ามาหน่อย เอา ยายเห็นบ่ เก่งดิ เขากินยาเก่งเนี่ย เดี๋ยวนี้
ขมอยู่ว่าต้องคิด
เออ ขมอยู่นิดนึง ไม่ กรรไกรตัดลูก โอเค มันเข้าไป โอเค
แม่ทำอะไรของแม่เนี่ยเลือดจะออกแล้ว
เออ ไปไสกันหมดน้อ นอนกันแล้วไป ไปเบิ่งแต่อันผู้งามๆ ติ เห็นแต่เขาว่า กดไลค์กดแชร์